สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ บริษัทรับสร้างบ้าน Land for You บ้านที่ดินเพื่อคุณจำกัดนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ม่วงงามนะครับ ผมจังหวัดสงขลานะครับ จะพามาชมบ้านของคุณบัญชาโยนุยนะครับผม บ้านหลังนี้จะเป็นแบบหน้าจั่วยกสูงนะครับผมจะตกแต่งแบบสไตล์มินิมอลนะครับ ส่วนพื้นที่ระเบียงเราจะใช้เป็นกระเบื้องลายไม้ทั้งหมดเลยนะครับ งานฝ้าด้านหน้าเราจะตกแต่งด้วยระแนงนะครับ จะทำให้บ้านดูมีมิติแล้วก็ดูเรียบหรูแบบสวยงามสไตล์มินิมอลนะครับ บ้านหลังนี้ของคุณบัญชาจะตกแต่งด้วยกระจกอลูมิเนียมลายไม้ทั้งหลังเลยนะครับผม แล้วการตกแต่งหน้าบ้านเราใช้เป็นอิฐบล็อกช่องลมนะครับ ส่วนฟังก์ชันพื้นที่ในบ้านเราจะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำแล้วก็ หนึ่ง ห้องครัวนะครับ แล้วก็เรามาดูงานสีนะครับ เราจะเล่นสีขาวตัดกับน้ำตาลนะครับผม เพื่อจะทำให้ดูคุมโทนแล้วก็ดูแบบมินิมอลสุดๆนะครับ ส่วนงานหลังคานะครับผม เราจะใช้เป็นหลังคากระเบื้องคอนกรีต เอส ซี จี นะครับ รุ่น Prestige นะครับผม แล้วก็มาดูภายในกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นโซนห้องโถงนะครับ กระเบื้องภายในบ้านเราก็ยังเล่นเป็นกระเบื้องลายไม้อยู่นะครับผม ตรงนี้จะเป็นมุมห้องทานข้าวนะครับผม ตรงนี้ถ้าเราตั้งโต๊ะทานข้าวนี่โอ้โหจะสวยมากเลยครับ แล้วก็จุดสำคัญเลยครับ ตรงนี้ก่อนเข้าห้องครัวนะครับ ให้ทุกคนดูเลยนะครับผม เราจะใช้เป็นกระจกลายไม้นะครับผม เป็นแบบบานเลื่อนสามชุดนะครับ จะทำให้ดูดีมากเลยครับ
Wow.
นี่เป็นห้องครัวนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูห้องนอนกันนะครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งพอเปิดไปแล้วก็จะเจอห้องน้ำเลยนะครับ ห้องน้ำนี้เราจะทำแบบแบ่งโซนนะครับผม จะมีโซนแห้งแล้วก็ต่อไปที่โซนเปียกนะครับ อันนี้จะเป็นมุมห้องนอนนะครับ โอ้ ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมในบ้านที่ข้างหน้าจะเป็นหลังคาหน้าจั่วยกสูงนะครับผม จะทำให้ดูมีมิติแล้วก็ทำให้เราได้สัมผัสกับมุมที่ว่าเปิดกว้างเลยนะครับ โอเค นี่เป็นห้องนอนที่สองนะครับผม ห้องนอนที่สองก็ตั้งเตียงหกฟุตได้เตียงหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็นี่จะเป็นห้องน้ำด้านนอกนะครับผม จะมีอ่างล้างหน้าไว้ด้านหน้านะครับผม และนี่จะเป็นของคุณบัญชาที่ request มาโดยเฉพาะนะครับผม โอเค นี่เป็นห้องนอนที่สามนะครับ เป็นห้องนอนที่ผมชอบมากเลยครับ ห้องนี้ครับ ผมว่าทำให้เราได้รู้สึกผ่อนคลาย มีที่นั่งดูวิวหลังบ้านด้วยนะครับ โอเค นี่ด้านหน้านะครับผม แล้วก็จะใช้เป็นประตูเลื่อนลายไม้หมดเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง รบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับผม บริษัท Land for You บ้านที่ดินเพื่อคุณจำกัดนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณบัญชายกนุ้ยมากๆนะครับผม ที่ให้ทางบริษัทเราได้ดูแลงานสร้างนะครับ